โย่ วันนี้ก็มาเจอกัน วันนี้เป็นวันที่ พฤหัสที่สิบเอ็ด แคะหูน้องยิ่งใหญ่ ตอนนี้น้องยิ่งใหญ่กลายเป็นติดแคะหูไปแล้ว มีนิดหน่อยก็อยากแคะ อืม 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 เอาละ เราจะคีบออกมาแล้ว นี่ไง เห็นกันไหม เห็นไหมเนี่ย อืม เห็นแล้วเนาะ
ขาวโป๊ะไม่ใช่เหลืองโป๊ะ
อ๋อ ทำไมมันไอ้นั่นไม่ได้วะ
เขาเป็นกาว
อืม อืม ออกมาทีละนิดทีละนิด อืมอืมอืม โอ้ย อืม
ระวังสำลี
ยัง โอ้ย ตัวเองไม่ชอบอากาศที่มีควันไฟใช่ไหม อ่า ช่วงนี้อากาศในเชียงรายมีควันไฟเยอะมาก ฝั่งตรงข้ามแม่สายก็เผาพม่าก็เผาลาวก็เผา
ประเทศไทยเผาไป
เผาด้วย สามประเทศอะ แต่เผาเสร็จแล้วลมมันมาพัดลงที่เชียงรายอย่างเดียวกับเชียงใหม่ อ่า นี่ไง แผ่นใหญ่ๆ ใตาโตโต
นี่
น่ากินมากเลยใช่ไหม
ไม่น่ากินสักนิดเดียว
นั่นแหละเดี๋ยวก็ดีเอง โอ้โอ้โอ้ อะอยู่นิ่งๆนะ อีกนิดเดียวเดี๋ยวเอาก้อนนี้เอกออกหมดแล้วเดี๋ยวเขาจะล้างหูไว้ละมันเป็นแค่ผงๆอ้าจริงด้วยออกละ อืม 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 อืมอืม ตึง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  ตึงตึงตึง อืมดูสิ
เออ เจ็บ
ขอโทษ อ่ะออกมาแล้ว อืมอย่างแรกเลย ตัวเองอย่าดิ้นไปหามุมที่เขาไม่ชอบ อย่าเลื่อนมุมนะ <laughs> ถ้าเคลื่อนตัวแม้แต่เล็กน้อย แทนที่มันจะไปคีบ ที่ อะไรนะคีบขี้ขี้หูใช่ไหมไปโดนหูใช่ไหมเมื่อกี้ นั่นแหละ เป็นพ่อเด็กน้อยดิ้นไปดิ้นมา จริงๆไม่เหมือนดิ้นหรอกแต่หนูสั่นไปนิดนึงแล้วก็ถลายลงมาตอนนี้ถลายลงมาอีกแล้วมุมกล้องฉันเสียอีกแล้ว ตรงนี้ก็มีนะขี้หูเนี่ย ดูสิ ไอ้น้ำยาละลายขี้หูเดี๋ยวเอาตรงนี้มาละลายตรงนี้ให้หมดเลย อันเนี้ยเหมือนขี้ไข่ ผสมไขมันกลายเป็นขี้หู อ๋อเดี๋ยวใช้ตอนใช้สำลีดีกว่า อืมอืมอืม อืมอืม อืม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  ตอนนี้เขาจะใช้สำลีแล้วนะ อ๋อ อืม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  อืมอืมอืม อ๋อมีเศษขี้หูก็มาเคาะ อืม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  อืมอืมอืม อืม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  อืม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  ตัวเองจะอ้าปากเล่นเพื่ออะไรเนี่ย ตัวเองรู้ไหมตอนที่ตัวเองขยับ อ้าปากไปมาไปมาเนี่ยนะมุมของหูมันก็เปลี่ยนไปนะ ถ้ามันเป็นที่ครีมคีบมันก็จะไปโดนผนังหูแบบเมื่อกี้ อ่าออกมาแล้ว เนี่ย เห็นไหมละลายไขมันชัดๆเลย โอ้โหเจ๋งมาก เสร็จแล้วก็เอานี่ขูดเอา โอ้
ขูดขูดเหมือนดินน้ำมันเลย
ใช่ เนี่ยแหละไขมันที่ติดขี้หูตัวเองอะ และที่เขาชอบเรียกกันว่าขี้ไข่ขี้ไข่ จริงๆมันไม่ใช่ขี้ไข่หรอกมันขี้คุณนั่นแหละ ตลกใช่ไหม หรือว่าไม่ตลก
อืออือ
อืม อืม นี่แกไหลจนกล้องจะหลุดจากเฟรมแล้วเนี่ย อืมอืม อืมปีหน้าขึ้นปหนึ่งยัง
ตอนขึ้นอนุบาลสามก่อนถึงจะขึ้นปหนึ่งได้
อ๋อต้องตอนนี้อยู่อนุบาลสอง
อือฮึ
ท่องเลขได้เท่าไหร่ละ หนึ่งถึงร้อย
อือฮึแต่หนึ่งถึงร้อยภาษาจีนไม่ได้
อ๋อเหรอ มีภาษาจีนด้วยโอ้แม่ โรงเรียนอะไรเนี่ย
สอนภาษาจีนที่โรงเรียน
อ๋อเหรอ ดีดีดี เจ๊กตะเกียบข้าวต้มนะใช่ไหมเจ๊กหนอซาสี่ใช่ไหม เจ๊กหนอซาสองสามสี่วันทูสี่สามสี่ห้าหก
ดูไม่เล่นภาษาจีน
อ๋อเขาไม่รู้เขาแต่เขานับภาษาไทยได้นะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เป็นไง
ไม่ถึง อันนี้พูดภาษาไทยหรือพูดภาษาอังกฤษภาษาจีน
จริงเหรออ่าไหนตัวเองลองนับรับเป็นภาษาจีน
一、二、三、四、五、六、七、八、九、十。
อีเออซันสึ
五、六、七、八、九、十。
อีแปลว่าหนึ่งเหรอ
อือฮะ
อีเออเออสองซันสามซือ
สี่
ละสึ
一、二、三、四、五。
อูอูแปลว่าห้า แล้วจะเอามือขึ้นมาทำไมอ่ะ
ริว ริวแปลว่าหด
อืม เจ็ดอ่ะ
ป้า ป้า
ป้าเจ็ด
เออ สี่ ริว ฉี เลขเจ็ดแปลว่าฉี
อือฮึ
เออสามสี่ อูริวฉี ฉีปลาเจียวฉี ฉือแปลว่าสิ่ง รู้ไหมจ่าวชั้นหาวคืออะไร
ชี้ อะไรนะ
จ่าวชั้นหาว
ไม่รู้
ก็คือสวัสดีตอนเช้า
ไม่ใช่นี่เห่ามาเหรอ
เออเออ
นี่เห่ามา เห่าปู้เห่า เห่าห้องห้อง เออ ใช่ไหม เขาถามสบายดีไหม ไม่สบาย
ไม่
ทำไมล่ะก็เห่าห้องห้องก็ไอไง ไม่เกี่ยวกันใช่ไหม หรือว่าเขามั่ว
มั่ว
อื
แล้วหวานชั้นหาวคืออะไร
ม อะไรเหรอ
หวานชั้นหาว
หวานเจิ้นห่าว สวัสดีตอนกลางวัน
ตอนกลางวันคือตอนมืดใช่ไหมตอนบ่ายใช่ไหมตอนเย็นใช่ไหม
ไม่รู้ ยังไม่รู้ใหญ่เลย เขาก็มั่ว ก็เมื่อกี้ตัวเองบอกว่าหวานเจิ้นเช้า ตอนนี้เขาเรียกว่าหวานเจิ้นกลางวันแล้วมั้ง
หวานชั้นไม่ใช่เจิ้น
โอ้เหรอ
ชั้น
หวานชั่น
หาว
หวานชั่นห่าว อันนี้หวานเจ้าห่าวใช่ไหม
ไม่ใช่
เอามั่วละ
หวาน ชั้น หาว ชั้นหาวเจ้าชั้น
อืม ตอนนี้ข้างในแก้วหูก็สะอาดแล้ว
เดี๋ยวไปอีกครั้งหรือยัง
เดี๋ยวก่อนสิ เอาตรงขอบแก้วหูก่อน ตอนนี้ก็ไปถึงกรอบแก้วหูแล้ว ตอนที่แคะครั้งแรกก็ขี้หูเต็มไปหมด ตอนหลังๆนี่ไม่ค่อยมีขี้หูแล้วครับ แต่ก็มีอยู่แต่ไม่ได้เยอะเต็มแอดเหมือนครั้งแรกๆ
ทำไมไม่ได้เยอะเต็มแอดเหมือนเละ
เอ้ามันก็ต้องรอนู่นเดี๋ยถ้าไม่แค่อีกสองเดือนนะรับรองเต็มแอด โย่เจอกันอีกข้างหนึ่ง
โย่เจอกันอีกข้างหนึ่ง
ใช่
ทำไมไม่สวัสดีแทนโย่
โอ้ เหรอ สวัสดีครับ แทนโย ตอนนี้เขามีปัญหาแล้ว
คือมุมก้อน
ไม่ปัญหานั่นมันมุมกล้องเขามันเกิดจากตัวเองนั่นแหละ นอนไหลลงขึ้นไหลมันลงขึ้นเนี่ย ไหลขึ้นขึ้นลงลงเนี่ย อย่าดิ้นอีกแล้วนะ เขาขี้เกียจ ตอนนี้ตอนสำคัญแหละ ถ้าตัวเองไหลลงเดี๋ยวจะเจ็บนะ โอเค
ข้างนี้มีเยอะไหม
น่าจะเยอะกว่าข้างโน้น แต่เขากลัวว่ามันจะเหนียวกว่า โอ๊ย เหนียวจริงๆด้วย
ถ้าอยู่กลางจะค่ะแก้วหูนี่จบข่าวเลย
อืมก็ไม่แน่ ไอเอียง โอเค เห็นไหมเนี่ย เขาเห็นแล้ว แต่มุมกล้องก็ไม่ค่อยได้ ก็โอเค ไม่เป็นไร
จะส่งให้คุณแม่ดูดิ
อ้ายตายละ อ้าย ไม่เจ็บนะ
อือฮะ
เฮ้ยขอให้ดึงหลุดได้ทีเดียวนะ
แค่ขาดนี่จบข่าว
อืม อืม อ่า นี่ไง อ้าดึงได้แล้ว
ดึงได้ไหม
โคตรเยอะ ใหญ่ด้วย
มีลูกค้าใหม่คน
ใหญ่ มากๆ ก็ใช่ นี่ไง ใหญ่ไหม
โอ้โหใหญ่
มากไหม
มาก
น่ากินใช่ไหม
ไม่น่ากิน
อ้าว ไม่น่ากินยังไง ไม่น่ากินก็หูตัวเองอยู่ดีอ่ะ อืม อืม เอามา หมด หมด
ยัน
หมด อ๋อ เป็นแผ่นเดียวหมด อ๋อ ตรงนี้เหลืออีกนิดนึง เจ็บไหมตรงนี้
ไม่
โอ้ จะหนีไปสิ อืม
อยากไปถ่ายคลิปเป็นของ
นี่ไง ใหญ่โตมโหฬาร
ใหญ่โตมโหฬาร
แต่เล็กอันกว่าเมื่อกี้แต่ก็ใหญ่นี่ไง
ใหญ่ใหญ่เล็กมโหฬาร
<laughs> นั่นแหละ ตอนนี้เขาจะล้างแล้วนะ อ๋อ มุมก็โคตรบัง
ตอนนี้ไม่ได้ยินอะไรเลยได้ยินแต่เป็นเสียงแหบแห้ง
ก็ อ๋อมันจะไปได้ยินได้ไงก็ในเมื่อมันมีน้ำยาละลายขี้หูเต็มแอด
ไปถึงแบบ ตอนนี้ได้ยินเสียงเป็นแวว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 
ใช่มาพอมันมีอ๋อมีน้ำอยู่ในหูมันก็เลยได้ยินเสียงแว่วๆ โอ้ย ทำไมหลอดไฟฉันมัน ไม่ทำงานวะ
เออดูมันหล่นอีกแล้ว
ไม่หล่นละ อ๋อร่างกายเธอใช่ไหม กูว่าละ
ร่างกายร่างแกใครร่างกาย
ร่างกายตัวเองแหละตัวเองเคลื่อนลงไปอ่ะมุมกล้องเขาหลุดไปแล้ว อืม อืม น่าจะละลายได้แล้ว ตอนนี้เขาจะใช้สำลีแล้วนะ
เย่จะได้ไปปั่นหูกันเลยไปถึงปั่นผลไม้
จริงเหรอ ตอนปั่นหูกับเกาหูตัวเองชอบอันไหนที่สุด
เกาหู
จริงเหรออ๋อไอ้นั่นไปเกาเกาเกาเหรอ ตอนดึงขี้หูหลุดตัวเองรู้สึกไหม
รู้สึกรู้สึกอะไร
อ้าวหมายถึงว่า รู้ไหมว่ามันกำลังถูกดึงอย่างเงี้ย
รู้สึกตอนมันดึง
อืมรู้รู้ว่าใช่ไหมว่ามันกำลังถูกดึงออกเนี่ยเหรอ
อ่าฮะ
อ๋อไอ้ขี้หู นี่ไงสีเหลือง
อี เศษขี้หู
ๆใช่ใช่มันยังมีบางส่วนตกอยู่เล็กน้อย ตอนนี้ปลายสำลีโดนแก้วหูรู้สึกไงบ้าง
มันจิ้มแก้วหู
เสียวเหรอ
อ่าฮะ
อืม เดี๋ยวนะ
เออทำไมนาฬิกาต้องเป็นฝาขวดเบียร์ด้วย
มัน
ชอบกินเบียร์
ไม่ไม่ไม่ จริงๆก็ชอบกินบรั่นดี แต่ว่าเมียไม่ซื้อให้ เบียร์เนี่ยเขาจะได้กินก็เฉพาะตอนที่ เข้าไปสนามบอล
กินตอนเข้าไปสนามบอล
ใช่ ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาไม่ใช่อยากกิน
นี่วันนี้มีการบ้านไหมลูก
ไม่มี
โอ้นี้อยากจะไปตีเทนนิสนี่นะ ใช่ไหม จะไปตีเทนนิสใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ ถามพ่อเนี่ย พ่อยังกินเบียร์และขี่มอไซค์รถล้มอีกหรือเปล่า พ่อไม่กล้า
วันนั้นมันพลาด
กิน เบียร์แล้วขี่มอไซค์และรถล้ม
วันนั้นมันพลาดเบรกหลบ ไม่งั้นก็ไปโดนแล้วแหละ
เห็นไหมพ่อหน้าเถอะหน้าเถิกเลยอ่ะ
รีบกลับ
เขาก็เลยไม่กล้ากินเบียร์เยอะเขากลัวว่าเดี๋ยว
แต่จะหายแล้วนะ
เหรอ
แต่ยิ่งใหญ่ก็จะเป็นต่อของพวก
เป็นไร เป็นไอ
ไอ
อ๋อ คนละเรื่องกับรถล้มเลย
แต่
อืม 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 เอาละน่าจะสะอาดแล้ว โย่ ใครชอบก็ช่วยกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดอะไรก็กดไปเถอะ ขอให้เราได้ตังค์เป็นใช้ได้
ความจริงแล้วต้องกด
กดอะไรกัน
ไลค์กดแชร์กดกระดิ่งสิ
กดสั่นกระดิ่งใช่ไหม ใช่เขาลืมพูด เอาตามเด็กว่า ป่ะ บ๊ายบาย หันหน้าไปสิ บ๊ายบาย
<laughs> บาย